ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง แอดมินหนูน้อย สวัสดี คุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยสวัสดีวันที่ 11 สิงหาคม 2566 เด้อจ้าเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อเอาท่านผู้ชม คลิปนี้ หนูน้อยมาสายเด้อจ้าเด้อ มื้อเช้าเฮ็ดงานหลายอย่างอยู่เนาะจ้าเนาะ มาสายจักน้อยแน่กะบ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะคุณพ่อคุณแม่กะคือสิถาคือเก่าเนาะจ๊ะเนาะแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับคลิปนี้ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทั้งช่องนำในเด้อจ้าเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจกาแฟยาสีฟันก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อสินค้าก็มีพร้อมส่งเนาะจ้ะเนาะ กาแฟเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะช่วยบำรุงสายตาและแก้ปวดเมื่อยเด้อจ้าเด้อสำหรับตัวนี้นะคะจะช่วยบำรุงสายตานะคะโมโนจะช่วยในเรื่องบำรุงสายตาและผิวพรรณสว่างกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะเถาวัลย์เปรียง สกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิดนะคะเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดจะช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดแขนปวดขาปวดเอวปวดหลัง มือชาเท้าชา เช่นเอ็นยึดนะคะ จะเป็นตัวนี้เด้อจ้าเด้อเป็น เขาชะงุ้มเถาวัลย์เปรียงตัวนี้นะคะท่านใดที่อยากจะบำรุงสายตาก็โมโนบำรุงสายตา เป็นแบรนด์เดียวกันเด้อจ้าเด้อจะมีหลายตัวเนาะจ้าเนาะหลักๆแอดมินหน่อยก็เอามา เขาชะงุมกับโมโนเด้อจ้าเด้อเป็นแบรนด์เดียวกันบริษัทเดียวกันนะคะ ยาสีฟันนี่ก็เป็นแบรนด์เดียวกันเด้อจ้าเด้อบริษัทไลฟ์กรุ๊ปเหมือนกันเนาะจ้าเนาะเป็นแบรนด์เดียวกัน ท่านดีดีแล้วจ้าเด้อกาแฟกับยาสีฟันท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อจ้าเด้อ คุณพ่อคุณแม่ พี่ๆท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ แอดมินหนูน้อยแนะนำยาสีฟัน สมุนไพรหลอดนี้นะคะ สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้เด้อท่านผู้ชมจะช่วยในเรื่อง ทางช่องปากได้ดีมากนะคะปวดเหงือกปวดฟันปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆท่านใดที่มีปัญหา ปวดเหงือกบ่อยๆเนาะจ้ะเนาะปวดฟันบ่อยๆอาการเสียวฟันปากเหม็นน้ำลายบูด แอดมินหน่อยแนะนำเลยเด้อจ้าเด้อยาสีฟันหลอดเนี่ยท่านผู้ชม หนึ่งหลอดลองใช้ดูเห็นผล ตั้งแต่หลอดหนึ่งเลยเด้อท่านผู้ชม หลอดใหญ่มากๆเลยเด้อจ้าเด้อบ่แม่นหลอดน้อยเด้อท่านผู้ชมบ่แม่นหลอด40-50 กรัมเด้อท่านผู้ชม ขนาด160 กรัมเด้อท่านผู้ชม ขนาด160 กรัม อันนี้ราคาบ่แม่นท่านผู้ชมราคา190 บาทนะคะเนาะ ขนาด160 กรัมคนนี้ท่านผู้ชมเนี่ย หลอดใหญ่มากนะคะใส่ได้เป็นเดือนเลยเด้อท่านผู้ชมถ้าใส่คนเดียวนี่ก็ 2-3 เดือนเพิ่นเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าใส่ครอบครัว3 คน 4 คนนี่ก็จะได้ หลอดละเดือนเนาะจ้ะเนาะเดือนหนึ่งก็ตีไปซะหลอดหนึ่ง190 บาทคุ้มมากได้ท่านผู้ชมคุ้มมากอยู่นะคะแล้วก็ ใช้ดีด้วยเนาะจ้ะเนาะเอา สำหรับพี่ๆคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ อยากจะลองใส่เบิง ก็ โทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อที่เบอร์ 0926325513 นะคะ สำหรับเบอร์โทรสั่งของเด้อจ้าเด้อ 0926325513 สั่งของเท่านั้นนะคะเอาสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วย เด้อจ้าเด้อ เด่น2และ3วิ่ง3รูด3บอมมาท่านผู้ชม3บอมมาเด้อจ้าเด้อเข้าไปที่เด่น2เนาะจ้าเนาะเด่น2เข้าไปใน15คู่วินเด้อจ้าเด้อแล้วก็เจาะเข้าไปที่27เนาะจ้าเนาะเจาะเข้าไปที่27เมื่อวานนี้เข้า2รอบเด้อท่านผู้ชม2รอบเนาะจ้ะเนาะ คือรอบปกติแล้วก็ VIP นี่เด้งบนล่างเด้อจ้ะเด้อ VIP เด้งบนล่างที่2002เนาะจ้ะเนาะออกตัวกลับแล้วก็ข้างบน2772ตัวกลับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ออกตัวกลับหมดเลยเนาะจ้ะเนาะ ปกติก็ออก20เนาะจ้ะเนาะ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยเด้อจ้าเด้อเอาท่านผู้ชมก็อย่าลืมสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบในทางตัวเลขก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำในเด้อจ้าเด้อแล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทาง ที่จะติดตามแอดมินหน่อยได้แต่ว่าทางช่องเพจนั่นจะรีวิวอาหารเด้อท่านผู้ชมจะรีวิวอาหารมีสาระบ้างแล้วก็ไม่มีสาระบ้างปะปนกันไปเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่อยากจะไปติดตามก็ ไปได้เลยที่ Facebook หนูน้อยแฟนเพจเด้อจ้าเด้อไปจอบไปซ่อมเมืองกันแน่ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้ก็จะเป็น แนวทาง ฮานอยบวกลาวพัฒนาเด้อจ้าเด้อฮานอยบวกลาวพัฒนาประจำวันที่ 11 สิงหาคม 2566 เลขจับวิน 3 4 5 6 7 8 นะคะ เด่น 3 และ 4 วิ่ง 3 รูด 3 นะคะ 6 คู่เด่น 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 และ 58 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เอาท่านผู้ชมทุกตัวเลขทุกแนวทางที่แอดมินนำมาวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้หนูน้อยได้วางคลิปรัฐบาลไทยไปแล้วเด้อจ้าเด้ออันนั้นก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็อย่ามาคอมเมนต์ว่า จังสันจังสี่เนาะจ้าเนาะคอมเมนต์หนึ่งแอดมินหนูน้อยเห็นอยู่ ในคลิปรัฐบาลไทยหนูน้อยเห็นเมื่อเช้านี้ แต่ว่าหนูน้อยก็ลบออกไปแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่บ่ดีเนาะจ้าเนาะ แอดมินเน้นรัฐบาลไทยให้ไป4คู่เนาะจ้าเนาะแต่ว่าก็บ่การันตีว่าจะมาแน่ๆแต่ว่าหนูน้อยก็มั่นใจว่า มันต้องมีให้เห็นอยู่ในนั้นเนาะจ้ะเนาะก็บ่รู้บ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเด้อท่านผู้ชม ถ้ารู้ ก็คือสิรวยไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ คอมเมนต์ก็คอมเมนต์ดีๆเด้อจ้ะเด้อ บ่รู้ว่าผู้นั้นเพิ่นเคยเข้าวัดบ่เนาะจ้ะเนาะที่เพิ่นมาคอมเมนต์ผู้นั้นผู้นี้เป็นจังซั่นจังซี่ เคยเข้าวัดจักเที่ยบ่เนาะจ้ะเนาะบ่แม่นว่ามีแต่สิเอาอย่างเดียวทำบุญทำทานนำแน่เด้อจ้ะเด้อ มาคอมเมนต์ผู้อื่นบ่รู้ว่าจิตใจเป็นจังใดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหนูน้อยกับ มาวางแนวทางเงินในกระเป๋าของท่านก็แล้วแต่ท่านสิพิจารณาเอา เด้อจ้าเด้อกะหนูน้อยก็บ่แม่นนางฟ้าเทวดาเนาะจ้ะเนาะพอสิรู้ว่าเลขสิออกตัวใด บ่แม่นคนไปหมุนในกล่องฉลากเด้อจ้าเด้อในคลิปรัฐบาลไทยบ่ว่าจะคลิปใดก็สร้างแหละท่านผู้ชมแต่ว่าคอมเมนต์นั่นหนูน้อยได้ลบออกไปแล้ว เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปก็สร้างเพราะว่า บ่มีไผเห็นดอกหนูน้อยลบออกไปแล้ว หนูน้อยเนี่ยเว้าอยู่ไม่ ได้ยินเบิดท่านใดที่เขามาฟังก็คือได้ยินเบิดเนาะจ้ะเนาะ หนูน้อยก็เป็นคนบ่ปากบ่เว้าแต่ว่าถ้าได้เว้าหนูน้อยก็เว้าตรงๆเด้ท่านผู้ชมเพราะว่าหนูน้อยบ่ได้ไปเฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อน คอมเมนต์ใต้คลิปก็คอมเมนต์อย่างสุภาพแน่ให้เกียรติเจ้าของช่องเขาแน่เนาะจ้ะเนาะถ้าเจ้าของอยากได้บ่อยากได้นำหมู่ก็ไปเฮ็ดเอาเองอย่ามาเบิ่งหมู่เบิ่งแล้วเว้าให้หมู่มันก็บ่แม่นแนวเด้เนาะจ้ะเนาะ สิมาเว้าให้หมู่จังซั่นจังซี่เว้าแนวบ่ดีแหมท่านผู้ชมคอมเมนต์เพิ่นนั่นมันบ่ดีเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นคำหยาบ ถ้าบ่มักเขาก็อย่ามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะบ่มาเบิ่งอย่ามาเบิ่งของเขาหนูน้อยก็เป็นคนให้ คุณก็เบิ่งไปพิจารณาเบิ่ง ก็บ่ต้องบอกให้เขาก็ได้บ่มักก็คือผ่านไปเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่รู้จักกันสิมาบอกให้กันว่าให้กันเป็นจังซั่นจังซี่บอกผู้อื่นเป็นจังซั่นจังซี่แล้วตัวเจ้าของดีพอแล้วไปเนาะจ้ะเนาะเอาท่านผู้ชมบ่แม่นศูนย์แล้วบ่บ่แม่นเลขสิมีศูนย์บ่ท่านผู้ชมเลขในตารางคือบ่มีศูนย์ เป็น00อยู่เด้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเกิดมาก็บ่เคยไปบอกให้ผู้ใดก่อนคันเห็นผู้อื่นมาบอกให้เจ้าของก่อนก็บ่ยอมคือกันเด้จ้ะทางนี้แต่ว่าหังบ่ปากซื่อๆ ก็บ่ยอมคือกันก็เป็นคนเว้าตรงพร้อม บ่มีเว้าลับหลังเด้อจ้ะเด้อบ่เคยเว้าพื้นคนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า FC หนูน้อยที่ติดตามหนูน้อยก็บ่แม่นว่าหลายคนเด้อท่านผู้ชมที่มาคอมเมนต์นั่นก็ บ่กี่คนเนาะจ้ะเนาะ อันที่บ่คอมเมนต์นั่นก็บ่รู้แต่ว่าถ้าคุณมาคอมเมนต์คุณก็คอมเมนต์ดีๆแหน่ มาเอาเลขนำเฮาเนาะ ถ้าบ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่เคยเห็นหน้ากันอย่ามาว่าให้กันเนาะจ้ะเนาะเอาท่านผู้ชมคลิปนี้เว้ายาวแล้วล่ะท่านผู้ชมลืมเอาเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งเห็นบ่ บอกไปบ่มามันสิศูนย์แล้วที่ท่านผู้ชมบัดที่นี่ บอกไปบ่มามันก็เป็น00เด้เนาะท่านผู้ชมอันคนนี้เพิ่นเคยคอมเมนต์หนูน้อยหลายครั้งแล้ว อันหนูน้อยลงรัฐบาลไทยไปยามใด ฮานอยเพิ่นก็เคยมาคอมเมนต์อยู่เพราะว่าหนูน้อยจำได้ เพิ่นเป็นหยังกับหนูน้อยก็บ่รู้อย่ามีกรรมมีเวรต่อกันเด้อจ้าเด้อบ่มักก็ผ่านไปเนาะจ้ะเนาะเฮาเป็นคนให้แนวทางมาบอกจั่งซี้เฮาก็เสียความรู้สึกเด้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮาเป็นคน วางแนวทางซื่อๆ เข้าก็ดีบ่เข้าก็ ซื้อใหม่ตัวเนาะจ้ะเนาะ เอาท่านผู้ชมแนวทางตามนี้เด้อจ้ะเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านคือว่านั่นล่ะท่านผู้ชม บอกไปบ่มามันก็เป็น00เนาะจ้ะเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาจักว่าแม่นพอหยังแต่ไปเฮ็ดเพจก็เมื่อยผู้แห้งแล้ว ยังสิมาคอมเมนต์กันบ่ดีอยู่มันก็ศูนย์อยู่เด้เนาะจ้ะเนาะเฮาก็มีจิตใจคือกัน ทำหน้าที่ก็ดีที่สุดแล้ว คุณรับชมคุณก็รับชมไป บ่แม่นว่ามันสิเข้าถ้ามันเข้าปานนั้นหนูน้อยก็ซื้อรวยผู้เดียวบ่บอกผู้ใดดอกย้านมันอั้นเนาะจ้ะเนาะเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ